ทุกคนครับในที่สุดผมก็มีน้องชายแล้วครับทุกคนน้องชายเนี่ยหน้าตาเหมือนผมไหมครับทุกคนเฮ้ยเฮ้ย
ไปแล้วขอน้องชายได้แล้วนะ
เฮ้ยแกน้องชายคือมานะเว้ยเจ้าเคีย
แกได้น้องชายคือกูในคลิปก่อนยูฮู
อ๋อต้องกดไลค์คลิปนี้เหรอทุกคนครับกดไลค์คลิปนี้หน่อยคนละ1ไลค์ครับทุกคนไม่งั้นผมจะไม่ได้น้องชายผมคืนทุกคนน้องชายผมไปแล้วทุกคนน้องชาย
เซนครับ Official
น้องชายคืนนี้นะตอนนอนอยู่นะระวังยุงกัดด้วยนะเว้ยไม่ก็งูกัดอ่ะ มันจะมีงูด้วยเหรอครับเนี่ยไม่น่าจะมีนะแต่พี่ว่าเราควรระวังตัวไว้ก่อนโอเคไหมน้องชายคืนนี้พี่ขอตัวนอนกับน้องชาย ได้เลยครับผมโอเคพี่นอนแล้วพี่ง่วงโอ้ราตรีสวัสดิ์น้องชายราตรีสวัสดิ์ครับโอ้
เอ้ยวันนี้อากาศดีเว้ยเอาเสื้อมาตากให้น้องชายหน่อยดีกว่า อากาศดีจริง
นี่คุยกับใครวะเนี่ย เฮ้ยคุยกับใครเฮ้ยเดี๋ยว
ๆตาก
เฮ้ยเสื้อคุ้นๆเดี๋ยวนะน้องชายฮัลโหล
ไข่ตะโกนอะไรวะ
เฮ้ยเฮ้ยไอ้คิวยะ
อะไร
แกเห็นน้องชายฉันเปล่า
มันไม่เห็นอะไรมั่ว
เฮ้ยแกน้องชายฉันไปปะเนี่ย
ไม่อะน้องชายแกอะไรฉันไม่รู้แกเป็นน้องชายด้วย
น้องชายเสื้อที่แกถือนี่คุ้นๆนะเนี่ยไอ้เจ้าคิวยะ
ไปละไปละไปละ
น้องชายน้องชายอยู่ไหน
น้องชายฉันดีกว่า
เฮ้ยแกเป็นน้องชายตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ยเอาเฮ้ยไปซะแล้วน้องชายเฮ้ยทุกคนครับทุกคนคิดว่าไอ้เจ้าเคียวยะเนี่ยมันเอาน้องชายผมไปหรือเปล่าครับทุกคนลองคอมเมนต์นะฮะผมอยากรู้ว่าทุกคนเนี่ยคิดเห็นเหมือนผมหรือเปล่าแต่ผมคิดว่านะเจ้าเคียวยะเนี่ยมันต้องเอาน้องชายผมไปแน่เลยหน้ามันเนี่ยนี่มันไส้อยากต่อยหน้ามันโอเคงั้นอย่างนี้เราไปตามล่าหาน้องชายเราดีกว่าไปเราแอบไปเกาะมาดีกว่าทุกคนน้องชายฉันกำลังมาช่วยนะน้องชายพี่มาแล้วเฮ้ยมันอาจมาเอาน้องชายฝาแฝดของเราไปได้เฮ้ยโอเคถึงแล้วทิ้งไปนี่ถ้าเราคิดถึงน้องชายเราต้องดูหน้าตัวเองไว้ไม่ไงหน้าเหมือนผมไหมทุกคนนี่น้องชายเรากันนะน้องชายพี่จะเอาน้องกลับคืนมาได้ ชัดเจนเลยนี่มันกลิ่นเสื้อน้องชายเราไอ้เจ้าเขียวยะแกไอ้แกไอ้บังอาจไอ้ปีศาจแกบังอาจน้องเอาใครวะเนี่ยอะไรเนี่ยคนรับใช้ส่วนตัวของท่านเคียวยะสวัสดีเจ้าครับนายท่านโอ้ยผู้ชายเหรอเนี่ยเคียวยะนี่มันมีรสนิยมเอาผู้ชายมาแต่งเมดแล้วชอบแน่เลยเนี่ยทุกคนดูดิ เอาผู้ชายมาแต่งสาวดูดิไอ้เจ้าเคียวยะนี่มันมีรสนิยมที่แย่จริง My home โอเคเรียบร้อยที่ไหนวะเนี่ยอะไรเนี่ยด่านแรกอะไรเนี่ยที่ไหนอันนี้จุดเกิดกล่องไม่มีอะไรเลยนี่เราต้องขุดดินปะเนี่ยนี่ไงที่ขุดใช่ปะเหมือนจอบเลยอะใช่ที่ขุดจริงด้วยนี่ไงที่ขุดโอเคนี่ไงที่ขุดจริงด้วยทุกคนไปขุดดูเฮ้ยขุดโคตรเร็วเลยโอเคต้องขุดตามนี้ไปใช่ไหมเนี่ยน้องชายเพื่อนเรามาช่วยนะเจ้าเขียวยะนี่บ้านมันเป็นงี้เหรอวะเนี่ยบ้านของมันโอ้อะไรเนี่ยต้องมาขุดอะไรวะเนี่ยโอเคขุดก่อนชึบชึบแล้วก็ต่อไปต้องเลี้ยวทางนี้ชึบชึบชึบน้องชายพี่กำลังมาช่วยน้องชายรอพี่ก่อนนะเฮ้ยกล่องอะไรเนี่ย นี่กล่องด้วยเฮ้ยนี่มันชุดทุกคนชุดโจ๊กเกอร์ดีกว่าเฮ้ยใส่แล้วโคตรเท่เลยอ่ะดูดิโอ้แล้วก็มีดาบไอหรอดาบไอซอสด้วยทุกคนดาบน้ำแข็งนะฮะดาบไอดาบไอโอเคไปขุดก่อนชึบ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 ขุดไปขุดไปโอ้ยขอให้เจอของดีไหมเนี่ยแล้วในบ้านของมันอ่ะเจ้าคือยามันจะมีอะไรเดี๋ยวทางออกเจอทางออกแล้วทุกคนโอเคทิ้งบล็อกไว้อย่างงี้ครับเปิดประตูไปต่อ ชึบเฮ้ยอะไรเนี่ยทุกคนชนเผ่าอูกาลูลูนี่ไอ้เจ้าเคียะนี่มันเลี้ยงชนเผ่าอูกาลูลูไว้ด้วยนะมาดิมาดินี่อุ้ยมันเดินมาดิโอ้มันโดนดาบไอซ์ซอสมันทำให้เดินไม่ได้ทุกคนคือแช่แข็งไปดินี่ไงเหลือเพียบเลยมาดิมาดินี่มันโดนดาบไอซ์ซอสนี่ขยับแข็งไม่ได้แช่แข็งนี่นี่นี่มาดิมาดิไอ้เจ้าอูกาลูลูนี่แน่เรียบร้อยทุกคนนี่มัน drop เป็นอะไรมาด้วยก็ไม่รู้ทุกคนมันเป็นเหมือนแบบ golden ซิกอะไรนะ golden singularity ตุนแล้วทุยนั่นแหละครับลิ้นพันหมดแล้วนี่แน่มาดิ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 เรียบร้อยเฮ้ยอ๋อมีคนโดนจับด้วยเนี่ยรอแป๊บนึงนะครับกำลังมาช่วยแล้วนี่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 มาดิไอ้เจ้าอูกาลูลูชนเผ่าอูกาลูลูนี่นี่แน่เรียบร้อยแต่งหมดทุกคนเรียบร้อยสวัสดีครับคุณอัศวินอะไรเนี่ยฉันโดนจับขอบคุณมากเลยนะไม่เป็นไรครับผมมาช่วยแล้วผมช่วยนี่ผมแกะออกให้นี่เขามีอ๋อนี่เฮ้ยเขามีของแรกกันด้วยเป็นหน้ากากกับหอกอูกาลูลูโอเคใส่ชุดก่อนเราใส่เดี๋ยวหมวกชึบเฮ้ยใส่แล้วโคตรเท่โคตรจ้าบโคตรครูโอเคใส่แล้วมันก็ไม่ต่างเนาะใส่อย่างนี้ก็ได้มานี่ใส่แล้วโคตรเท่เลยทุกคนดูดิหน้าผมเท่มากไปต่อไปต่อเฮ้ยโอ้โอ้ตกใจทุกคนโอ้บอสมันปะเนี่ยมาดิเรามีหอกอูกาลูลูนี่มาดิไอ้อ้วนไอ้อ้วนไอ้อ้วนเคียวยะนี่ดูทุกคนดูพุงมาดิโอ้จะตีพุงมันเราตีพุงมันนี่มาดิมาดิมาดิไม่ต้องมาร้องเลยไม่ต้องมาร้องเลยชนเผ่าอูกาลูลูอูกาลูลูมาดิใช้ดาบน้ำแข็งนี่ stun มันเป็นหนึ่ง stun แล้วเดี๋ยวไม่ได้เดี๋ยวแกอุ้ยหมุนตีไกลมากอูแขนมันไกลจะจัดเลยทุกคนนี่ที่แข่งมันโอเคเราสามารถใช้หอกตีมาได้นะฮะดอกหอก damage น้อยกว่าปะโอ้ดาบน้ำแข็งดีเยอะเฮ้ยมาดิเรียบร้อยอ้วนแตกครับทุกคนพุงแตกกลายเป็นทองโอ้ทุกคนเงินทองหนึ่งกับปุ่มเอา8บาทต่อไปโอเคหนึ่งขอบคุณก่อนเลยนี่โอ้เงินเพียบเงินเพียบเงินเพียบทุกคนเงินเพียบเลย โอเค อย่างน้อยมาช่วยน้องชายทีแต่ก็ได้เงินติดตัวไปซื้อของเล่นน้องชายไงซื้อไปเลยดิน้องชายเราต้องแบบได้คอมแบบสเปคก็4-5 แสน โอ้แพงปะวะน่าแพงไป โอเคไปขุดต่อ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 โอเคเรียบร้อยแค่นี้พอก่อนก็ได้มั้งเดี๋ยวค่อยมาเก็บทีหลังเนาะไปช่วยน้องชายก่อนดีกว่าไปนานต่อไปอะไรวะเนี่ยชึบโอ้ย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 ร้อนร้อนโอ้ไม่กินเป็นหินตอนแรกเป็นดินหินแล้วก็เหล็กโอ้ต่อไปต้องเป็นทองกับเพชรแน่เลยเนี่ยให้เดาชึบเปิดประตูตรงนี้ชึบเรียบร้อยเฮ้ยหูเกือบตกเฮ้ยเอาแล้วเราเอามาทำไมวะเนี่ยติดตรงนี้ไงนี่ว่ะเท่เอ้ยว่ะเราอย่างแช่อย่างงี้ก็ได้ด้วยนี่ไงไม่ต้องขุดด้วยชึบเรียบร้อยสวยงามแบบง่ายๆง่ายๆเดิมอีกชึบไปไปไปน้องชายละไร้สาระชึบช่วยน้องชายดีกว่าน้องชายพี่มาหาแล้วน้องชายน่าจะอยู่ข้างบนแน่เลยท่านผู้ชมครับชึบชึบชึบโดดไปแบบชิวๆโดดไปชิวๆชึบชึบถึงเวลาแล้วนี่ไง spawn point เรียบร้อยคำถามเจ้าเคียะมีผมกี่สีคนดูคอมเมนต์ด้วยแล้วกันนะครับทุกคนครับทุกคนคิดว่าเคียะมีผมกี่สีครับไอตัวเมื่อกี้ที่อยู่ข้างหน้านะครับ1สีกับ2สีทุกคนลองคอมเมนต์นะครับว่าสีไหน2สี1สีทุกคนอย่าลืมแท็กเวลานะผมเนี่ยนะผมเวลาทุกคนคอมเมนต์ก่อนแต่ผมมารู้เลยว่าสีไหนรู้สึกว่าน่าจะเป็น2สีนะครับอย่าลืมแท็กเวลานะทุกคนใช่ปะใช่จริงด้วยสวยงามคำถามมีผม2สีสีอะไรบ้างคนดูเลือกประตูไหนครับระหว่างดำกับแดงกับดำขาวทุกคนเจ้าขยะมันผมสีอะไรทุกคนครับลองคอมเมนต์นะเขาบอกว่าคนดูเลือกอะไรดีระหว่างประตู1กับ2 1 1กับ2เนี่ยดำกับแดงดำกับขาวน่าจะเป็นดำแดงปะเฮ้ยดำขาวเปล่าวะไม่ดำแดงเดี๋ยวไม่น่าใช่ดิดำขาวปะเฮ้ยใช่ด้วยทุกคนโอเคเรารอด่านนี้นะครับเฮ้ยน้องชายเดี๋ยว ไม่น่าใช่ตัวใหญ่ตัวใหญ่น้องชายเราอีกตัวนี้มีดาบด้วยทุกคนแสดงว่าเขาต้องให้เราสู้นะฮะนี่ใส่ชุดก่อนนี่เฮ้ยชุดอันนี้เขาเรียกว่าชุดโทรชุดโทรนี่มาดิเฮ้ยมันไม่ใช่น้องชายเราทุกคนลองตีดิเฮ้ยไม่ใช่จริงด้วยทุกคนเฮ้ยไอตัวปลอมนี่โอ้ยเจ้าเคียะมันเอามันรู้ว่าเราจะมาไงมันเลยเอานี่ไงมันเลยเอาตัวปลอมเรามาวางฉันไม่กลัวหรอกเว้ยมันไม่ใช่น้องชายฉันอ่ะฉันรู้นี่แน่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 โอ้แต่ว่ามันหล่อจริงเลยตัวคนนี้ตัวนี้หล่อจริงหล่อจริงนี่เรียบร้อยตายหมดทุกคนเฮ้ยมีแมงมุมว่ะไปด่านต่อไปทุกคนด่านต่อไปโอ้โห โอ้โห ชุดคุ้นๆทุกคนครับทุกคนลองคอมเมนต์ว่าเขาคือใครฮะคนนี้มันคือบอสทุกคนบอสอูกาลูลูทุกคนผมเปลี่ยนก่อนเลยผมใส่หน้ากากบ้างดิมาดิอูกาลูลูมาทักกาลูลูมาดิมาดิมาดิปีศาจปีศาจแช่แข็งไปโอ้ตีแรงมากทุกคนตัวนี้มันมีขวานยักษ์ทุกคนมันแช่แข็งอยู่นี่มาดิปีศาจแช่แข็งไปรอบนึงมาดินี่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 มาดิเดินไม่ได้เด้เดินไม่ได้เด้กระจอกอะเด้นี่นี่เป็นผู้หญิงด้วยเสื้อคุ้นๆเลยผมรู้เลยคือใครทุกคนลองคอมเมนต์นะฮะนี่มาดิมาดิบอสเหรอเป็นบอสเหรอฮะบอสเหรอฮะไอ้นี่ไอ้นี่เหรอมันไส้มานานแล้วนี่อันนี้เอาไปก่อนแล้วก็น้ำแข็งไปน้ำแข็งไปตีมาดิโอ้เลือดเยอะจังโอเคตายเรียบร้อยทุกคนมีของตอบไหมโอ้ยไม่มีของตอบด้วยโอ้ที่นี่เป็นเหล็กทุกคนจริงด้วยฮะโอเคไปต่อไปต่อไปต่อชึบเฮ้ยต่อไปเป็นทองไปลุยต่อเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเจ้ากระยาเฮ้ยน้องชายฮะพี่ช่วยผมด้วยครับพี่ชาย
ไม่ เจ้านี่เป็นแซวฉันแล้วฮ่าฮ่า
เฮ้ย เอาน้องชายฉันมาด้วยเจ้ากระยาฮะ
ไม่ให้
ช่วยด้วยครับพี่ชายเฮ้ย
ไม่ให้
ฉันจะฆ่าแกเฮ้ย
โอ้งั้นเอาไปแล้วลูกน้องฉัน
เอ้ย เอ้ยนี่แกไม่รู้น้องเป็นหมูเนี่ยแช่แข็ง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 เรียบร้อยแช่แข็งเรียบร้อยแล้วนี่
กิกกี้กิกกี้ ไอ้กิกกี้จัดการกิกกี้
นี่มาดิ มาดิมาดิกิกกี้บ้าบออะไรเอาน้องชายใช้มือขึ้นมาด้วยนี่นี่แน่นี่แน่
กี้ลูก กิกกี้กิกกี้ไม่พอไม่พอไปกิกกี้กิกกี้
นี่แน่ เออกิกกี้เหรอปึ๊บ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 นี่กับดักกับดักกับดักตีแทบตีแทบ
กิกกี้กิกกี้ หลบหลบกิกกี้หลบกิกกี้หลบ
นี่แช่แข็ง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 แล้วก็ตีแช่แข็งแล้วก็ตีแช่แข็งแช่แข็ง
กิกกี้โจมตีกิกกี้โจมตีกิกกี้โจมตี
ตีตีกิกกี้อะไรมันคือหมูเมดแกเอาหมูมันเป็นตัวล่อเนี่ยเจ้าเคียวยะ
แกไม่รู้กิกกี้ซะแล้วไปเลยกิกกี้อีกมึง
เฮ้ยยังหมดอีกแล้วเนี่ยมาดิ
ฉันมีกิกกี้เป็นกองทัพเป็นร้อยตัว
ผมไป100 ตัวเลยแกบ้าไปแล้วตรงนี้ไหมสามตรงนี้หมดแกมาสู้กับฉันหนึ่งหนึ่งถ้าใครชนะเอาน้องฉันไปโอเคไหม
โอเคเดี๋ยวนี้เราต้องสู้แย่งนางชายแล้วเหรอ
ได้ ใช่แล้วฉันไม่อยากแย่งบัลลังก์แกหรอกฉันไม่ใช่คนชอบเรียกแย่งบัลลังก์ฉันอยากได้น้องชายฉันคืนเฮ้ย
เออก็ได้ก็ได้
เฮ้ย เฮ้ยพร้อมไหมแกมาจักรยะฉันพร้อมที่สู้แกแล้วมาดิ
งั้นก็พร้อมแล้วเฮ้ย
มาดิมาดิมาดิ
ไป ปูรูปแบบที่หนึ่งไปกิกกี้
เฮ้ยนี่ เฮ้ยกิกกี้เหรอแกใช้กิกกี้เหรอเนี่ย แช่แข็งแช่แข็งแช่แข็งเรียบร้อย
เอ๊ะ กิกกี้กิกกี้
เรียบร้อยขยับไม่ได้สินะแกขยับไม่ได้สินะเอ้ยกระโดดได้ไงเนี่ย
มาเลย แข่งแกยังไงล่ะฉันจะเดินแล้ว
นี่แช่แข็ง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 เฮ้ยฉันต้องหลักน้องชายเดี๋ยวพี่ไปช่วยน้องชายฮะสู้ครับสู้ครับโอเคน้องชายพี่สู้สู้
เอ๊ะ อ้าวน้องชายของฉัน อย่า
สู้ครับพี่แซมอ๋อ เอาน้องชายฉันคือมานะน้องแซน
ฉันยังสงสัยนะน้องชายนายหรือฝาแฝดนายวะหน้าตากันเลย
นี่ น้องชายฉันน้องชายเอ้ยเอ้ยเอ้ย
เอ๊ะเปลี่ยนดับ
เอ้ย โอ้ยโอ้ยนี่หอกอุกาลูลู
อุ้ยพอนี่เอว
อุกาลูลู ของคุณเป้าของคุณเป้าฉันไปฆ่าพวกแกมานี่
บ้า
นี่โอ้ยตายตายโอ้ยโอ้ย
แก
นี่
แก
ฮ่า
ไม่ได้ไง
เอ้ยนี่เรียบร้อยลูกน้องแกมันกระจอกยังไงล่ะเคียวยะนี่นี่นี่ เรียบร้อยตายแล้วน้องชาย พี่เก่งมากเลยครับโอ้ยน้องชายแล้วพี่ช่วยน้องไงเนี่ยพี่ก็ขุดสิครับโอเคเดี๋ยวพี่ช่วยขุดนะน้องชายรอแป๊บนึงเอ้ยน้องชายที่หลังนะถ้าน้องโดนจับไปตะโกนดังเลยนะว่าแบบช่วยด้วยอะไรอย่างงี้โอเคไหม ฮะผมไม่รู้อะครับพอดีว่าพี่บอกว่าตอนกลางคืนถ้าพี่หลับอย่าเสียงดังผมก็เลยแบบโดนจับไปเลยอะไรเงี้ยไม่ได้ที่หลังแบบเรียกพี่เลยโอเคไหมโอเคไหมน้องชายได้เลยครับพี่ครับเสียงพวกเราเหมือนกันเลยไหมครับเออว่ะนะพูดถึงเสียงพวกเรานี่เหมือนกันเลยแต่หน้าตาเราก็เหมือนเดี๋ยวผมพี่ถอดชุดก่อนแต่พูดถึงหน้าเราก็เหมือนกันเลยใช่ไหมน้องชายใช่ครับเวลาเคยเป็นพี่น้องกันถูกต้องน้องชายเอานี่ไปใส่พี่ให้ชุดเนี่ยเป็นชุดโจ๊กเกอร์น้องไปใส่ดู ผมชอบดูมากเลยครับกินมากเลยโจ๊กหมูอะคนละโจ๊กน้องชายแต่ดูดิเฮ้ยโคตรหล่อเท่เหมือนพี่เลยหล่อมากเลยครับต่อไปนี้เราคือพี่น้องกันใช่ตลอดไปวู้ฮู้